สวัสดีครับพี่ เนี่ยพี่ใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
เหยื่อผสมเองครับเหยื่อซื้อร้าน
มัน อ๋อผสมเองนะ ปลาตัวเล็กเนาะ
สวัสดี
ส่วนมากมันติดอวนติดอะไรไปเนาะ อันนี้พี่มาประจำไหม
ไม่ครับผมเพิ่งมา
เหรอ
ไม่ห่างหายไปนานไม่ได้มาทางนี้
ครั้งแรกผม
ปกติอยู่ทางรถไฟกับท่างอย
เหรอ ผมครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ๋อแต่อยู่แถวนี้ประจำใช่ไหม
ครับ
มานานอย่างนี้เลย
เปลี่ยนหมายไปเรื่อยหมายนี้
นะ
เพิ่งมาวันนี้วันแรกหมายนี้
นะ <laughs> ผมเห็นเขาลงกันทำไมเยอะๆเนาะ ตัวใหญ่อย่างนั้นอ่ะปลานิลพวกเนี้ย อ๋อเป็นเหยื่อผสมเอง ที่จริงทางโน้นอ่ะพี่ไปยัง
ไหนครับ
แถวทางโน้นอ่ะ
อ๋อไม่ได้ไปเลยครับ
อ๋อยังไม่เคยไปใช่ไหม แต่อันนี้กางเต็นท์นอนตรงนี้ได้เลยใช่ไหมพี่
ได้ครับตรงนี้มีคนมากางบ่อยอยู่
ใช่ไหม พี่เขา แต่ปลาตัวเล็กอ่ะ
เย็นตรงนั้น
<laughs> ส่วนมากมีแต่ปลา อันนี้เนาะ ไอ้พวกปลานิลนี่ทำไมเห็นเขาลงกันเยอะมากอ่ะ
มันไม่ค่อยเข้าครับ
ไม่ค่อยเข้าใช่ไหม แต่ก็มีอยู่นะ
นี่ มันจะต้นปีเข้าอยู่
ต้นปีใช่ไหม
น้ำมันเยอะตรงน้ำนะ
โอ้
น้ำเหลือถึง30%ไหมครับ
แต่ที่จริงมันก็ไม่ลึกนะพี่เนาะลงไปนี่ก็ไม่ลึกใช่ไหม
ก็ จุดที่เขาลอยเรือกันนะประมาณท่วมหัวแล้ว
โอ้โห ตรงเรือน่ะนะ โอ้โห
มันเป็นบางช่วงเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นอะไร